การเรียนการสอนแบบเก่าคุณครูก็ก็สอนนะฮะแล้วก็มุ่งที่จะให้ความรู้แก่เด็กเยอะๆ การเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะ สำหรับ ร้อยสองร้อยปีที่ผ่านมา
ถ้าเรียนอย่างปัจจุบันเนี่ยส่งผลต่อสังคมยังไง ข้อที่หนึ่งก็คือเด็กวัยรุ่นจะเสียคนในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่อันที่สองเนี่ยอันตรายกว่า ก็คือทั้งชาติเลยเนี่ยโง่ เพราะอะไรฮะ เรียนแค่ได้ความรู้ ความรู้ที่เรียนมาเนี่ย สองสามปีก็เก่าแล้ว ใช้ไม่ได้ ที่ต่างจากเด็กยุคเก่าอย่างมากก็คือเด็กยุคใหม่เนี่ยความรู้เยอะ แล้วก็ความรู้ที่วิ่งมาหาเขาเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เรียนในห้องเรียนเนี่ยยากมาก ที่เด็กจะสนใจ เพราะเรื่องอื่นน่าสนใจกว่าเยอะ
ในศตวรรษเนี่ยเป็นยุคไอทีจำนวนความรู้มันเพิ่มขึ้นมหาศาลอย่างรวดเร็วทุกวัน เราไล่ไม่ทัน ดังนั้นเราก็ไม่ได้ต้องการนักเรียนที่ท่องเก่งเรียนเก่งแต่เพียงอย่างเดียวนะฮะ แต่เราก็อยากได้เด็กอยากได้นักเรียน อยากได้บัณฑิตที่ใฝ่รู้ อยากเรียนรู้ของใหม่ๆเรื่อยๆ แล้วก็รู้วิธีที่จะเรียนรู้ด้วย ก็คือมีทักษะการเรียนรู้ ที่เรียกว่า learning skill พร้อมกันนั้นเราก็อยากให้เด็กมีทักษะการใช้ชีวิตที่ดีด้วย ที่เรียกว่า life skill
สำหรับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น นอกจากความรู้ในสาระวิชาหลักที่เด็กควรจะได้รับการสอน เด็กควรจะต้องรู้แนวคิดสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วย ความรู้เกี่ยวกับโลก ความรู้ด้านการเงิน เศรษฐศาสตร์ ธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการ ความรู้ด้านการเป็นพลเมืองที่ดี ความรู้ด้านสุขภาพ ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เด็กยังควรได้รับการปลูกฝังทักษะสำคัญ สาม เรื่องอีกด้วย คือ หนึ่ง ทักษะชีวิตและการทำงาน ซึ่งประกอบไปด้วยความยืดหยุ่นและการปรับตัว การริเริ่มสร้างสรรค์และเป็นตัวของตัวเอง ทักษะด้านสังคมและทักษะข้ามวัฒนธรรม การเป็นผู้สร้างหรือผลิตและความรับผิดชอบเชื่อถือได้ ภาวะผู้นำและความรับผิดชอบ สอง ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม คือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และนวัตกรรม การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา การสื่อสารและความร่วมมือ สาม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี คือ การใช้และประเมินสารสนเทศได้อย่างเท่าทัน วิเคราะห์และเลือกใช้สื่อได้อย่างเหมาะสม ใช้เทคโนโลยีใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้กระบวนการเรียนรู้ต่างๆ ประสบความสำเร็จ เราจำเป็นจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐาน สี่ ด้าน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 คือ มาตรฐานและการประเมินในศตวรรษที่ 21 หลักสูตรและการเรียนการสอนสำหรับศตวรรษที่ 21 การพัฒนาครูในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่แค่การอบรม สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้
ความจริงที่สำคัญก็คือว่าความรู้มันเยอะมากไอ้ครูก็เวียนหัวทำยังไงที่จะยัดให้เด็กหมดอย่างนี้เด็กก็เวียนหัวตายผลวิจัยก็บอกว่าเฮ้ยคุณอย่าไปสอนเยอะ สอนเฉพาะส่วนที่สำคัญเขาเรียก essential แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยมันจะมีความสามารถที่จะเอาความรู้พวกนั้นไปต่อกันเองแล้วก็มันงอกขึ้นมานะส่วนที่ไม่ได้สอนเนี่ยเด็กก็จะเรียนได้เองการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21เนี่ยคือว่า teach less learn more จุดสำคัญเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยมันต้องเปลี่ยน วิธีการของเรียกว่าการศึกษาจากเป้าหมาย นะที่ความรู้ไปสู่ทักษะ จากเอาครูเป็นหลักมาเปลี่ยนเป็นเอานักเรียนเป็นหลักนะเรียนโดยการปฏิบัติที่เรียกว่า project based learning คือเด็กเรียนโดยทำโปรเจกต์
การเรียนแบบ Project Based Learning หรือ พี บี แอล นั้น เป็นการเรียนที่ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการทำงานจริง หรือโปรเจกต์ต่างๆ โดยที่ครูเป็นเพียงโค้ชที่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ การเรียนแบบนี้จะช่วยให้เด็กได้ฝึกใช้ทักษะต่างๆ ตั้งแต่การตีโจทย์ ค้นคว้าหาข้อมูล หัดตรวจสอบและประเมินข้อมูล เพื่อนำสิ่งที่เหมาะสมมาใช้กับโปรเจกต์ ได้ฝึกปฏิบัติจริง เพิ่มทักษะในการสื่อสาร การนำเสนออย่างสร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดยังได้ฝึกการทำงานเป็นทีม แลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน เพื่อต่อยอดไปสร้างเป็นองค์ความรู้ของตัวเองต่อไป
โปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็ใส่เงื่อนไข ให้นักเรียนเนี่ยสามารถได้เรียนรู้ทักษะเนี่ยสารพัดด้านคือครูเนี่ยต้องฝึกการเป็นครูฝึกช่วยเป็นโค้ชให้เขาฝึกทำงาน เพื่อให้เขาทำเนี่ยบรรลุได้ตัวคอนเซปต์การศึกษาเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปจากที่เราคุ้นเคยเนี่ย หน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยเยอะมากที่เรากำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลจากการศึกษา ที่ไม่ลึกพอ ที่ไม่ทำให้คนไทยพลเมืองไทยเนี่ยมีวิจารณญาณแต่ถ้าเรียนแล้ว ให้ได้ critical thinking ซึ่งจริงๆแล้วสอนได้ยากมากนะแต่ว่าทำให้เรียนได้เกิด critical thinking ที่ว่ามีวิจารณญาณสังคมเราก็จะยกระดับขึ้น